สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับทางช่องช่างเต่าน้ำโชคนะครับเนาะพบพ้อกันคลิปนี้นะครับช่างเต่าก็ออกมาหาแนวทางให้กับ เอฟ ซี นะครับ ก็คลิปนี้ก็เจอกันครับพ่อซักนะครับเนาะแนวทางพ่อซักในโค้งสุดท้ายแล้วนะครับสิได้ตัวใดเนาะครับพ่อซักวันนี้เดือนตัวใดเดี๋ยวเราก็ไปรับชมรับฟัง พร้อมๆกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ช่างเต่าก็ได้มา หาอยู่กับพ่อซักแล้วนะครับเนาะตัวเลขตัวใดแม่นๆที่พ่อซักให้มาถือว่างวดเมื่อกี้ศูนย์สามของพ่อซักเขานะครับเนาะ เด่นไปที่ศูนย์นะครับ ออกศูนย์สามนะครับ กางวดนี้เขากลับมาตามต่อให้กับ เอฟ ซี นะครับสิได้ตัวใดไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยครับ
เนาะเลขเปลี่ยนครับ
มันมันโค้งสุดท้ายเอาโค้งสุดท้าย มันต้องมี
พ่อศักดิ์ ถามเนี่ย
ถามมา
เปลี่ยนบ่อยจังเลขนะ
ฮะ
เปลี่ยนดูทะเลขไหม
เปลี่ยนมันมีโค้งสุดท้ายเนาะมันบ่ได้
แม่นบ่
อืม
เด่นแต่กี้มันเออกระตัวเก่าหั่นละ
สามคลิปสามเลขเว้ย
อืม
บ่ไหวเลย เอฟ ซี ทางช่อง
ศูนย์สาม
เอา
สี่จักสิมึงตัวใดตี
สี่
แม่นครับ
เห็นตัวใหญ่เนี่ยมันจะบ่ไล่
เว้ยอย่าไปเขียน
นี่
สิบ
ข้าง
ลบ
บ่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 อันงวดที่แล้ว
ล่างนะไม่เขียนไปเนี่ย โอ้
ศูนย์ตัดให้ก่อน
สาธิตทองจันทร์ให้เบิ่งอีหลอ
งวดชุดงวดโค้งสุดท้าย
แม่นบ่
ศูนย์ตัดหน่วยยังหลักสิบ นี่
ออกศูนย์สาม
บ่ต้องบ่ต้องเขียนบ่ต้องเขียนเนาะออกศูนย์สามงวด
อืม
เอาลุยรวดงวดนี้รวด
เอางวดที่มา
อืม
ศ
นี่เลยู
นย์สอง ห้า เก้า สิบ
พ่อศักดิ์ถามก่อน
บน ถามมา
ทำไมเปลี่ยนเลขเอา
มันมีโค้งสุดท้ายอยู่แล้ว
ฮะ
โค้งสุดท้ายมันมีอยู่แล้วบาดนี้
เฮ็ดสูตรผิดบ่เฮ็ดสูตรผิดบ่
แมน
ฮะ
แมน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 
เฮ็ดสูตรผิดครับผมเนาะ
เฮ็ดสูตรเพชรงวดที่แล้วงวดแล้วว่างเฮ็ดก่อนว่ากันศูนย์หนึ่งสองสาม เฮ็ดสูตรเพชร
เอาเฮ็ด
แต่ว่ากับตัวเก่าละ นี่ตัวเก่า
แม่นบ่
หน่วยกับตัวเก่า
สิบบน
ตัวเก่า
เออบน
อันนี้
หน่วยกับตัวเก่า
อันนี้หน่วยบน
เอา หลักสิบ
หน่วยหน่วยตัวเก่า
หลักสิบคนละตัวบ่สัก
บาดนี้ลุยลุยเลย
เออสุดท้ายนี่แล้วบ่
ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดนะตัวเก่า
เอา
ศูนย์เก้า
บ่ตัวเก่าบ่บ่ตัวเก่าแล้วเนาะ
แต่ว่าที่ตัดให้ตัดให้ ฮะ
ตัวใหม่เด้นั่นน่ะ
ตัวเก่า
ตัวเก่าต้องมีหนึ่งตัวเก่าน่ะ
เออตัวโอ้ท่านฮอดแต่บาทนี้มันบ่มีหนึ่งบาทนี่
แม่นบ่
เออมันบ่มีหนึ่ง
อ๋อ
ลุยบาทที่สองก็บ่เอาเอา สองเอากับสองก็ตัดเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดคือเก่าสอง สองสี่ สองเจ็ดสอง เก้าตัดคือเก่าคือเก่า
เอา
เสียให้ เอฟ ซี เอาตัวใดรับไปซื้อไปตัด
เดี๋ยว
เดี๋ยวบ่ได้
เบิดปานน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ฮอด
ท่านได้ฮอด
กำลังตัด
ห้า
กำลังขา ขายัดข้อง
ห้าสี่ก็ตัดอีกคือเก่า ห้าเจ็ด ห้าเก้า เก้าเจ็ด เก้าเก้า
อ้าวมีเก่าเก่าอยู่บัดนี้
เป็นยังไงบาดที่นี่
ตัวนี้ตัว
ห้าเม็ดห้าเม็ด
วงไปเลย
ราคาตัวใดบาท
บ่ขาห้าเม็ด บ่ขา
หาหรือสี่
ฮะ เอา
หาหรือสี่บ่สัก คือมีสี่ดึงหั่นน่ะ
เอาคือขามสี่ โอ้ยขามตัวหนึ่งเนาะ
เก้าสี่เขียนลงไปตัวล่าง
ห้าเม็ด ห้าเม็ดขามตัวหนึ่ง
เก้าสี่อ๋อ
เก้าสี่กับบ่แห้งดอก
ตัวแห้งตัวใดเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดกับห้าเก้า
ฮะ
ตัวแห้งสิ
ตัวนี้ก็ตัดคือเก่านี่
อ่ะ
เก้าสี่แต่ว่าเอาไว้อยู่
เอาไว้เอาไว้สำรองก่อนสักอย่าไปตัดเป็นไร
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
<laughs> นี่ครับผม
สิตัดเบิด
เนาะ
เด่นที่ห้าเก้ากับเก้าเจ็ด
อ่า
ทั้งหมดจักคู่หรอพอสักนะ
อันนี้สิบสองตัว
สิบสอง
สิบ
สามสี่สิบสอง
สิบ
คัน
สิบสอง
สองคู่
เอาเวิร์ด
เหลือเหลืออยู่
สิบสองคู
เหลืออยู่หา
หาคู่
อ่าตัวนี้ก็ตัดไว้ซะก่อนนี่
คู่ สี่นี่
ตัดสี่บ่
ผม
เออ
ตัดสี่ตัดสอง
ตัดสองหลักสิบตัดสี่หลักหน่วย
แล้วก็ให้อยู่เก้าสี่กันนะเห็นไหม
อืม
ให้โยให้โย
ให้สำรอง
สำรองไว้
ล่างบ่นี่ล่างเปลี่ยนบ่ล่าง
ลางบ่ทำ
ฮะ
ลางบ่ทำ
ล่างบ่ทำ
แต่ว่าเฮ็ดแวบๆไว้แต่ตัวใดโอ้ยบ่มีพอมันพอมัน
เอาเฮ็ดเอามาโลด
อืม
บ่ได้เอามานำ คือบ่ได้ นิสัยคือบ่ได้บ่มามันบ่มานำตัวนี้ นั่นโอ้ โอ้เบิ่งเบิ่ง
มีบ่มีบ่พอสัก
มีต้องมีแล้วไหมเนาะ
เออเบิ่งเบิ่ง ดูซะก่อน อ๋อมันบ่มานำ มันเขียนเปลี่ยนใบนี่ บ่มาเลย
ล่างอ่ะ
อืม จือกับหน่วยกับหน่วยกับจือบ่ได้ หน่วยกับบ่ผิดคือสองห้าเกียร
โอ้ยอาจารย์ยังได้ลืมสูตรเนาะบัดนี้เนาะ
สอง บ่ได้เอามา บ่ได้เอามาเลย
มีตัวเก่าอยู่บ่ เปลี่ยนเปลี่ยนตัวเลขอยู่บ่พอสัก
บ่เปลี่ยน หน่วยบ่เปลี่ยนตัวเก่า
หน่วยบ่หน่วยบ่เปลี่ยนแม่นบ่
หน่วยบ่เปลี่ยน
นี่เดี๋ยวพ่อสัก
นี่เด้โอ้นี่เด้นี่เด้
เอา เอานั่น
นี่เดี๋ยวคลิปแรกให้มานี่คือให้มาสิ
อ่ะเออ อ่ะนั่น นั่นไอ้หน่วยเออนี่ออกมาในแม่นั่นหน่วยพี่เห็นแล้วหน่วย
แม่นบ่ เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วหน่วยหลักสิบเจ็ดเอ้าการเก่าเด้อล่ะนี่ บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยน
หือ
ล่างบ่เปลี่ยน
แม่นบ่
อืมเจ็ด แปดเก้า เจ็ดแปดเก้านั่นแม่นแม่น
เปลี่ยนบ่
อ่ะบ่เปลี่ยน บ่เปลี่ยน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 
เขียนลงใส่แผ่นนี้ก็ได้
เขียนให้เขียนให้แม่เขียนให้แม่เนาะ
ฮะ
เขียนลงใส่
เจ็ดเจ็ดก็มี
เขียนให้แม่นะ
แผ่นโค้งสุดท้ายเลย
เจ็ดเจ็ดก็มีนะ
โค้งสุดท้าย
อืม
เอาแต่ตัวเดียวเดียวนี้
ฮะ
ก็เบิ่งแม่มันนำ
ใส่เอา
ก็ตัวเก่าหั่นละ ตัวเก่าหั่นละ
มีเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดแปดสองเก้าเจ็ดดิ
อ่ะ
เก้าเจ็ดเก้าหยังนั่นเก้าห้าเก้าหนึ่ง
ล่าง
เก้าเจ็ดบ่
เจ็ด
เก้าเจ็ด
เจ็ดสองเจ็ด เจ็ด แปด สอง เก้าห้า เก้าเจ็ด นี่เอาซ้ำนี่ ซุ่มนั่นตัดนี้แล้ว
ส่วนนั้นตัดเอาเลยเห็นปะ
อ้าวซ้ำนี่เอาซ้ำนี่
แม่นบ่
เอา
เอาห้า ตัวล่างห้าตัว
ห้าตัวล่าง
ห้าตัวล่าง
ตรงตรงตรง
บนฮะ
ตรงตรง
บนห้าคู่ล่างห้าคู่เนาะ
อันนี้บ่เอาตัวนี้ ถ้าพ่อซักเอาบ่ตัวนี้
บ่
บ่เอาเหรอสูตรนี้บ่เอาบ่
บ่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 เปลี่ยนเปลี่ยน
บ่เอาแล้ว เปลี่ยนแปลง
บน บนเนาะนั่น
บนเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนเปลี่ยนทันทีเลย
อืมนี่ครับคลิปแรกครับผมเนาะ
หนึ่งหายตับ
หนึ่งหายบ่
หนึ่งหาย
แม่นบ่เนาะ
สองสูตรสองสูตรมันสิส้นกันสองสูตรที่แล้วนั่นส้นกันศูนย์สามสี่นี่เด็ก
ฮะ
งวดที่แล้วส้นกันศูนย์สามสี่หลักสิบ งวดนี้ หนึ่ง ห้าหนึ่งสองห้าเก้า หนึ่งโอ้ศูนย์โอ้ยผิดศูนย์สองห้าเก้าศูนย์สองห้าเก้าหลักสิบ หลักหน่วย หลักหน่วยส้นกันที่ เจ็ดกับเก้า
เจ็ดกับเก้าก็เลยเน้น
อาญะงวดที่แล้วเนี่ย
เด่นไปที่เจ็ดเลยเห็นปะ
งวดที่แล้วศูนย์กับสาม
พ่อซักวิ่งนี่พ่อซักวิ่งไหม
ฮะ
แค่นั้นนะวิ่งบนวิ่งล่างไหมครับผม
เอาวิ่ง วิ่งจากชุดหนึ่งด้วย
วิ่งบน
วิ่ง วิ่งเก้า บน
วิ่งเก้าบน
แม่นบนละแม่นงวดก่อนนี่วิ่งศูนย์งวดนี้ได้เก้า ล่างบอบอบอปานใดล่าง
ล่างวิ่งหนึ่งว่าง
ล่าง
วิ่งเจ็ดบ่ให้วิ่งสอง
ล่างบ่วิ่ง มีแต่หน่วยมัน สองห้า เจ็ดหน่วย
สองห้าเจ็ดหน่วย
หน่วยล่าง หลักสิบเจ็ด แปดเก้า
หลักสิบเจ็ดแปดเก้า
สิบ สิบล่าง
สิบล่าง
วิ่งบ่ได้วิ่งบ่เห็นบ่เห็นเลย
เอา
ขั้นวิ่งก็สิ
วิ่งตัวใดเอาคันวิ่งเอาพอสัก
วิ่งก็สิเก้าคือเก้าล่ะ
วิ่งเก้าบ่
เพราะว่า
คันวิ่งเก้านี่
สามกับ
เก้าบนล่างคือเด่นเจ็ด
สามกับเก้านี่บนล่างไหม
อ๋อ
บนล่างสามกับเก้าบนล่างงวดที่แล้วหนึ่งกับศูนย์
สามกับเก้าบนล่าง เอาเด่นเก้าก็ให้ไม่ขีดเจ็ดเจ็ด
จัก เนาะ
เออ
ก็นี่มันก็มีอยู่นี่
ก็ ใส่เก้าเจ็ดอีกตัวหนึง
คันขีดเห็นเนี้ยปากกาแดงน่ะคันเด่นเก้าเหรอ
นี่
อืม
นี่
เออ
เออ
นี่ดิ
เอามันสามตัวไปเลยบัดนี้เต็มบ่บัดนี้เอา
เก้าเก้าคือไปเรียนเจ็ดดิ
อืมแม่น
อืม
เนาะ
ได้สามตัวเต็งๆเลย
คือว่าวิ่งบนล่าง เก้าที่บซัก
เก้า
บนล่างเก้า
บนล่างเก้างวดที่แล้วศูนย์กับหนึ่ง
บนล่างเก้า
เอาเบิดระบบบัดนี้เบิดไป
เบิดเบิดแล้ว
เบิดแล้วก็
เอานะครับ
ซื้อลอตเตอรี่เรียกเอาลอตที่บัตร
ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะแนวทางของภาษาในงวด
บ
วันที่หนึ่งนะครับ
สามารถปล่อยได้เลยมือวัน
ภาษาเขาเขียนวันที่ก่อน
ที่สองนี่ วันที่สองปล่อยได้เลยเลยแต่ว่าบ่ปล่อยดอกเจ้าของซื้อสาก่อน
วันที่ ที่หนึ่ง มิยอ
ท่านเจ้าของบ่ซื้อ
สอง
บ่ซัก
ห้า
ฮะ
คันบ่เขาลาบวชเด้อ
หก หก
ท่านบ่เข้าบ่มีจักโต
ลาบวชเด้อบ่ซักเด้อคันบ่เขาเด้อ
ฮะ
เอานะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอเอาไว้เมืองนะครับเนาะ แนวทางของพ่อศักดิ์ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เลขวิ่งของพ่อศักดิ์วิ่งบนเก้า บนล่างวิ่งเก้านะครับเนาะ ส่วนบนพ่อศักดิ์ คัดมาแล้วสิบสองคู่นะครับ แต่ตัดมาให้หาคู่ ก็คือห้าเจ็ดนะครับห้าเก้า เก้าเจ็ด เก้าเก้า เก้าสี่นะครับเนาะ ตัวเด่นตัวเด่นของพ่อศักดิ์ก็คือห้าเก้ากับเก้าเจ็ดนะครับ ส่วนแนวทางล่างนะครับก็มีอยู่ หาคู่นะครับเนาะก็มีเจ็ดสอง เจ็ดเจ็ด แปดสอง เก้าห้า เก้าเจ็ดนะครับ ตัวเด่นก็คือเจ็ดเจ็ดกับเก้าเจ็ดนะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับเนาะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ